ซีวีลีกทั้งชายและหญิงนะครับ ทีมชายเราก็จะใช้ชุดที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือชุดใหญ่นะครับ ชุดที่ดีที่สุดในขณะนี้เราก็หลังจากจบจากทีมหญิงเนี่ยหลังจากจบจากการแข่งขัน วี เอ็น แอล แล้วนะครับ เราก็รวมตัวกันตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเป็นต้นมานะครับหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นต้นมา ก็จะเตรียมต่อไป ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทีมหญิงจะต้องพักนะครับในการเก็บตัวร่วมกันก็เนื่องจากว่ามีการแข่งขันถ้วยกอนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษก็คงช่วงพักไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็เราก็จะกลับมาเพื่อรวมตัวสำหรับการแข่งขัน ซีวีลีกที่นครราชสีมานะครับในในส่วนของทีมชายเนี่ยเราก็เก็บต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเหมือนกันนะครับ ก็เราก็จะเก็บต่อเนื่องต่อไปจนกระทั่งถึงการแข่งขันในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราก็มั่นใจครับว่าทีมหญิงเราจะอย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้เวียดนามหรืออินโดนีเซียหรือรวมทั้งฟิลิปปินส์จะพัฒนาทีมขึ้นมาดีขึ้นเนี่ยครับเราก็ยังเชื่อมั่นว่าทีมเราก็ยังคงที่จะรักษาแชมป์ซีวีลีกปีนี้ไว้ให้ได้ และเราก็จะพัฒนาทีมของเรานะครับ เพื่อให้ให้หนีนะฮะหนีจาก ทีมที่เขากำลังไล่ตามเรามา โดยเฉพาะเวียดนามกับอินโดนีเซียให้ให้ได้นะครับ ส่วนทีมชายเนี่ยก็เรายังมีอินโดนีเซียที่เขาถือว่าเขายังเป็นหนึ่งในอาเซียนอยู่ในขณะนี้ เราก็ได้ตั้งเป้าว่าเราจะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้า เป็นไปได้เราก็พยายามจะล้มแชมป์อินโดนีเซียให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายของเราครับ